ก็คือแล้วก็มาใช้เป็นจุดจ่ายไฟในบ้านได้เลย อาจารย์ใช้ระบบนี้ป่ะครับ ผ่าน UPS แล้วก็กระจายไฟ
แล้วที่บ้านผมเปลี่ยนเป็น DC หมดเลยไม่มีอินเวอร์เตอร์ อุปกรณ์ที่บ้านผมเป็น DC หมด
ฝนตกฟ้าผ่านี่
ไม่ช็อต DC ไม่เป็นไร
คือที่บ้านอาจารย์ไม่ใช้ไฟของการไฟฟ้าเลย
ใช้สิครับ
อ๋อไม่
ใช้บ้าน
แอร์ยังใช้อยู่ แอร์ยังใช้อยู่ แต่บ้านผมไม่มีแอร์3ตัว
ครับ
แต่เราจะให้ลูกมานอนรวมกับเรา นอนห้องเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นบ้านผมก็จะเปิดแอร์ตัวเดียวแล้วสลับไปนอนวันนี้ไปนอนห้องลูกนี้วันนี้ไปนอนห้องลูกนี้อย่างเงี้ยฮะ บ้านผมเนี่ยค่าไฟเดือนละ1,200อ่ะ
ถูกจริงๆหน้าร้อนแล้วมั้ง อาจารย์ต้องเอาดัชนีชี้วัดที่ฤดูกาล
หน้าถ้าหน้าร้อนก็แพงหน่อย
เอาดัชนี
หน้าหนาวก็1,200อะไร
ในฤดูหนาวนะฮะ
มาใครว่างยก
ถ้าไม่ใช้ก็
เสียบ
ประมาณ 4,500
ทุกวันนี้บ้านอาจารย์เก่งกังหันเป็นรุ่นนี้เลย
อ๋อไม่ที่บ้านผมไม่ได้ติดบ้านผมจะเป็น
นั่นแหละ100 แอมป์
ไอตัว
100 แอมป์ 120
วาง
จริงๆ
เดี๋ยวหัวเสียบ
แบตเตอรี่มาถอยหมดเลย
นายก
หัวเสียบเลยหัวเสียบอาจารย์มีบอกไว้ป่ะสาย
อะไรนะฮะ
มันต้องเป็นสายใหญ่ที่จะออก
ก็สายใหญ่ครับ
ต้องเป็นสายใหญ่
ก็มีแค่3เส้น อ่ะมา
ยกเลยครับ
ยกตั้งเลย
ต้องร้อย
เสียบเลย ไม่เป็นไรนี่เขาทำ demo ให้ดูแล้วเสร็จเวลาใช้จริงก็เป็นร้อย
โอนมาแล้วเดินแบบ
นี่คือ100 แอมป์
150
150
โอ้นี่เกิน
แต่ว่าอาจารย์บอกว่าถ้าแบตใหญ่
หลายลูกดี
เดี๋ยวเราต้องตั้ง
รวมซื้อแพงครับ รวมซื้อต้อง3 เดือน
อาจารย์ไม่มีหาง
เดี๋ยวประกอบ ไปปีนขึ้นไปติดไฟ
ต้องหนุ่มๆต้องให้หนุ่มๆแล้ว
ไป
เอาแมนเฮ้ยตามมา
อะไร
มาละ ฝากกล้อง
แป้นนะ
50 เซน
ใบพัด80 เซน
ใช้มาตรฐาน
50 เซน
วงกลม 50 25
วงกลม 50 25
dimension
รัศมีถ้าเกิดว่าเส้นผ่า
เฮ้ยรัศมี
รัศมี 25
ศูนย์กลาง 50 ไม่ออกเส้นผ่าศูนย์กลาง50ใบพัด 80 เซน
ถ้าแกเป็นของ
ใบมันติด
นี่ครับเวลาทำเนี่ยเราต่อสายตรงนี้เลยนะ ถ้าลงมาแทงลงมาข้างล่าง เจาะรูออกนะเอาสายออก ให้มันพ้นเนี่ยแล้วข้างล่างเนี่ยเจาะอีกรูนึงให้น้ำมันไหลออก
อ๋อเพราะน้ำมันจะต้องไหล
ไม่งั้นถ้าพี่ไม่เจาะรูเนี่ยมันจะล้นอยู่ในท่อเวลาฝนเยอะๆครับ
หรือไม่ข้างบนก็ต้องอะไรครอบ
ไป
ตัวเมียเลยครับ
ได้
ตัวเมียครับตัวเมีย ของแหวน
ใส่สวย
เหลือมีอะไรแปะแล้ว
นี่เป็นเหล็กด้วยสวยเลย
เจอแบบนี้
แต่เขาบอกให้ช่างล้าง
ขั้วมันอยู่ไหนขั้วแบบ
ตัวเมีย แบน
อย่างละ8ตัว
มันพลาสติกใช้ได้ปีมันกรอบ ไม่ค่อย เชื่อมติดกับเพลาเลยของผมนี่ไปถึงง่ายไปถึงลูกค้าชาวบ้านบอกอยากทำขับรถไปซื้อถังกัน
เอาว่า
ไปซื้อถังเสร็จขับรถไปร้านตัด ไปร้านเชื่อม
ยาว
เขากลับมาประกอบได้เลย
นั่นแหละ
ผมทำครึ่งวันเสร็จแล้วเวลาผมว่าติด2
เลียนแบบ
ติด3บานเนี้ยก็ซ้อนกันให้10องศา ไป10องศา
ให้เยอะนะ10 องศา
ใช่ถ้าพี่ติด90มันจะต้านกัน แล้วถ้าติด10มันจะเหวี่ยง มีคนไม่ติดหลายคนแล้วโทรมาอาจารย์ไม่หมุนติดจาก90เปลี่ยนเป็นสายเทียบไปเลยได้ มันจะหมุนดีกว่า
แต่
ใครอยากลอง
เข้าเดี๋ยวต้อง
เอาป่ะ
ไม่ได้นะ ตัวนี้ยังไม่ได้ขันตัวเลยนะ
ตัวนี้ก็ยัง
คลายออกเยอะ มันเข้าพร้อมๆกัน
เจาะเดี๋ยวเราจะยึดอย่างเงี้ย
หมดแล้วนะ
เจาะ2รูเนาะ
เรามากนะ
กาแปะไว้ก่อน
เบอร์13ป่ะ
อย่างนี้เรียกว่าประมาณ
สิบ
ไม่มีเลย
นิ่งเลยต้นไม้ไหวประมาณว่าต้นไม้ไหวอย่างนี้นี่เรียกว่ากี่
กับพื้น1-2 เมตร
อย่างนี้ประมาณ1
ถ้ากิ่งมันโยกไปเนี่ยประมาณ 3-4 เมตร
โอ้3-4 เมตรเลยเหรอกิ่งโยกนี่
บ้านเรามันแค่นี้แหละไม่มีหรอก5 เมตรอ่ะ มันหาไม่ได้เลยพี่ที่ดูมาไม่เหรอที่วัดลมอ่ะวัดพี่ก็ดู มันแค่ไม่ขึ้น ขนาดไปนู่นลมแรงๆยัง1 ถึง 2 เมตรเลย มีลมเอื่อยๆนะพี่วัดแค่1 ถึง 2 เมตรมาเสร็จ
ตัวแข็งนะครับ
อย่างนี้เปอร์เซ็นต์ขึ้น
ตัว ที่ทูนซื้อ มันมีตั้งแต่2-3 พัน
ลงข้างล่าง
เป็นหมื่นก็มีนะ
มันมีคอหลบอยู่อะตรงนั้นอะ
เพราะข้างเนี่ยประมาณ
แหวนอะ คอหลบอยู่อะ
อย่างประมาณอย่างนี้นี่มีเปอร์เซ็นต์
เนี่ย
เนี่ย
อย่างนี้1 ถึง 2
พัดลมรู้เนี่ยพัดลมเป็นหนึ่งอะ ประมาณ2 เมตร นะไปดูได้พัดลมเป็นหนึ่ง
ไม่ได้เลย
อาจารย์ยืนอยู่ประมาณได้ว่าลมประมาณ
เราทำบ่อย เวลาเราไปเนี่ยนะไปดูที่ไหนเนี่ยไปดูใบกล้วย ใบกล้วยตรงไหนแตกเนี่ยนะตั้งตรงนั้น ถ้าใบกล้วยไม่แตกเราไม่ต้องไปตั้งเสียเวลา เวลาคนโตมาที่บ้านมีกล้วย ใบกล้วยสวยไหมสวยเลยอาจารย์บอกอ้าวจริงเลย
แต่ใบกล้วยยังไม่แตกนะ
ใบกล้วยยังไม่แตก
ใบกล้วยไม่ติดไม่แตกติดโซลาร์เซลล์ไปเลย
พอเขาโทรมาโอ้ใบกล้วยบ้านผมขายได้เลยเนี่ยใบสวย ไม่ต้องติดกังหันลมแล้วเสียเวลา
เจอตังค์ด้วย
ตังค์
เสียตังค์เปล่า
แกก็แบบโม้เลยนะโอ้ใบกล้วยบ้าน
ก็อาจารย์หาใบกล้วยเนี่ยนะต้องบอกสวย
ก็จะคิดว่าเอาใบกล้วยเอาไปตองทำอะไร
ทำอะไรเงี้ย ไม่ใช่
ไม่ได้แมน
พี่ ขึ้นมาเยอะนะเหล็กเชื่อมไม่แน่น
สองรู
ผมขึ้นบันได
แมนจอบไกลเลย
หางเสือนี่ยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะ มันจะไว
แต่ไม่ต้องมารอแบบศึกษาใช่ไหมที่ดึงแล้วหัก
จะต้องไปเอาคนลากเลย
หักก่อนเนี่ย พอรู้ตัวหักไปแล้ว
พอลงมาเราไม่ทัน
เรามีวิธีแก้ไหม
balance ยิ่งใหญ่ยิ่งดียิ่งยาวยิ่งดี วัดให้มีโวลต์อยู่ ถ้าเป็นศูนย์แล้วไม่ต้องเอามา อย่าต่ำกว่า2 โวลต์
มันลั่นก็มันกิน
ถ้าน้อยกว่านั้นอย่ามา เสี่ยง ถ้าศูนย์แล้วก็โยนทิ้ง
ถ้าไปตามร้านแบตเตอรี่
แล้วใส่ทีละนิดทีละนิด
เก่า
500 บาท2 โวลต์นี่โอเคเลย
แต่ถ้าเราไปเราให้เขาดูว่าแผ่นแตกหรือเปล่าแผ่นแตก
เราต้องแกะดูมันลำบากเดี๋ยวนี้แบตเตอรี่มันชีนไปหมดสมัยก่อนมันจะถอดได้นะแบตเตอรี่ดำๆอ่ะ
ช่อง
เดี๋ยวนี้มันแตกไม่ได้ ยากเอามิเตอร์ไปตัว
แต่ที่ร้านเขาดูได้ผมเคยถามเขาว่าเขาบอก
พวกนี้เขารับรู้
ฝามา
ถ้ามันไม่บวมไม่อะไรนี่
โอเคแล้วดู
เขาจะบอก
เวลาถ้า
รูปร่างหน้าตา
ในรถเราหมดแล้วก็
โอเคแล้วก็วัดไฟ2 โวลต์ ผมไปเนี่ยโอ้โหตาแตกเลยแย่กันที่ไหนตอนนี้ ยิ่งสอน gen รุ่นใหม่นะ transformer ก็แทบไปแล้ว เอา transformer มาทำ
เบี้ยวอ่ะมันเบี้ยวอ่ะ
transformer เก่าอ่ะมาทำ gen ใหม่ สอนเสร็จแล้วเก็บไว้ที่ไหนเลยตอนนี้ แปลงเลย มาทำ gen ตัวใหม่
อ๋อไม่ประกอบใหม่
ทำ gen ได้ เขาตัดเป็นรูปไอ ไม่เป็นทำว่าเป็นรูปทีนะแต่รูปไอ แต่เรา
ใครออก
ส่วนใหญ่เราใช้แผ่นเหล็กครับ แผ่นเหล็ก
มันดันอย่างนี้
ในเกาะอย่างเงี้ยฮะเอาเพาเข้าด้านหนึ่งก็เป็นขดลวดด้านหนึ่งเป็นเจน แล้วยึดอยู่ในแกนเดียวกันติดไป คือบางเราทำเผื่อไว้ว่าในเคสที่กูหามอเตอร์ไม่ได้แล้ว ผมอยากได้500 วัตต์แต่มันหาซื้อไม่ได้ ก็มันปล่อย เอาไม่เราทำ เรามีแบบอยู่ ก็1,000 วัตต์ ถ้าสนใจจะทำก็ ส่งแบบมาให้ได้
ตัวแรกมันไม่ได้จับ
ข้างนอกมาเล่น
แต่ตัวแรกไม่ได้จับ
แล้วในลมเนี้ยเดี๋ยวก็หมุนแล้ว
นี่
จะหมุนได้ไหม
ตัว
ก็เดี๋ยวเอาตรงนี้ตลอดอ่ะตรงนี้ตลอด
ไม่ได้มันต้องทีละ
ก็ไม่ใช่ก็หมุนไปเรื่อยๆก็นี่
นี่ถ้าปล่อยหมุนเข้ามาเนี่ย
ปล่อยก็หมุนแล้ว
ไม่หมุน
หมุนยังไง
หมุนแล้ว
ต้องหัน
ระวังลมอ่ะ ใหญ่
หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว
มันไม่ balance เสร็จแล้วใส่ไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตามทฤษฎี เนี่ยเดี๋ยวเราใส่แบตเดี๋ยวแล้วครับ
รับลมครับ
นี่ปัญหาคือตอนที่เราเจาะนี่มันจะไม่ balance
อันนี้มันหนืด
ก็ลงมา
ขวานี่ไม่ถูกตามาหมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว
ตรงนี้ออกลมมามันปะทะเนี่ยฮะ
ยกไปใหม่
ต้องการแดด
เอาช่วยกันยกมานี่ช่วยกันยกมานี่
ปัญหาจะเป็นที่เรามันอาจจะไม่ balance ก็ได้
เดี๋ยวฝั่งนี้ก่อน
แบบใหม่ๆเออดีนะ